เมื่อเราบ่มอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกๆวัน โดยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนา มันมืดวันนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะมืดตลอดกาล เหมือนความมืดในยามราตรีเนี่ย มันก็มีเพียง12ชั่วโมง มันก็ไม่ได้มืด ไปถึง13 14 15ชั่วโมงอะไรอย่างนั้น หรือมืดตลอดกาลก็ไม่ใช่ มันก็มีเวลาสว่างของมันเหมือนกันเมื่อมันถึงเวลา แต่เราคิดอย่างนี้ว่ายิ่งมืดก็ยิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งใกล้สว่าง จะได้มีกำลังใจ แต่ตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ว่าไม่มีผลหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นน่ะ ไม่จริง สมาธิจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย อย่างที่เราไม่รู้สึกตัว นึกไม่ออก ไม่ชัดเจน แต่ว่าเมื่อถึงวันเวลาแล้ว มันก็ให้ได้ผล เป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียร คือใจมันก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆโปร่ง ค่อยๆเบา สบาย ตัวก็จะขยายออกไป จนกระทั่งไร้น้ำหนักไร้ตัวตน ตกศูนย์ไป เดี๋ยวมันก็เป็นขั้นตอน ของสมาธิ ตกศูนย์ดวงธรรมเกิด กายภายในเกิด เราตามเห็นกายภายในก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเองนั่นแหละ